ได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีวัวจากไทยส่งไปลาวได้แล้วนะคะ ถามว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ไปติดตามชมกันในรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอปูเป้นะคะ และรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ เช่นเดิมเลยนะคะ เราจะมีการอัปเดตราคาและสถานการณ์โคเนื้อกัน เช่นเดิมเลย และในเดือนนี้นะคะก็คือเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในทุกๆภูมิภาคของประเทศไทยกันนะคะ โดยจะมีหนุ่มๆทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ มาทำหน้าที่ให้ข้อมูลกับทุกคนจากพื้นที่โดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมคนแรกกันเลยค่ะ
ครับสำหรับสถานการณ์ ของโคเนื้อในเขตสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ ปลายๆครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า ถ้าน้ำหนักประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ขึ้น ก็จะอยู่ หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไป ถ้าเกิดว่า หกร้อย ถึง ห้าร้อย ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า ช่วงราคามันจะกว้างหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามัน มันเหมือนกับพ่อค้าขาไข่ขามันนะครับ แล้วแต่จะตกลงกันได้ ส่วนสถานการณ์ของโรคระบาดไข้สามวันครับ จะเป็นหลัก ซึ่งกระทบไหมก็จะกระทบในส่วนของโคเนื้อบ้างนะครับ อาจจะบางฟาร์มก็เยอะ บางฟาร์มก็น้อยครับ ส่วนสถานการณ์ของโคนม โคนมตอนนี้ เรื่องโรคระบาดก็จะเหมือนกันครับ จะเป็นไข้สามวัน เรื่องราคาก็ยังยืนยืนคงที่อยู่สำหรับ คนที่ส่งนมในเอกชนก็คือ จะ มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ จะมีการปรับเพิ่มราคาให้บ้าง ก็ถือว่าช่วยกับ สมาชิกที่ส่งนมให้ เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าวัตถุดิบค่อนข้างจะแพงมาก แล้วก็ราคาอาหารจะปรับขึ้นเยอะ ทำให้ ต้นทุนของเกษตรกรจะสูงขึ้น ก็ถือว่าถ้าเกิดภาคเอกชนหรือสหกรณ์ช่วยๆกันก็ช่วยๆกันพยุงกันไปก็อาจจะต้อง ปรับขึ้นกันบ้างครับ ช่วยๆเหลือกันแล้วกันครับสถานการณ์ช่วงนี้ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบียร์ครับฝ่ายขาย เอ เอส พี Ruminant เขตภาคเหนือนะครับสำหรับช่วงเดือนนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์โคเนื้อโคนมภายในเขตภาคเหนือนะครับเริ่มกันที่โคนมครับสถานการณ์โคนมในพื้นที่ก็คือช่วงนี้จะมีพวกโรคปากเท้าเปื่อยแล้วก็จะมีแซมๆด้วย lumpy skin เริ่มเข้ามา ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรระมัดระวังในการควบคุมป้องกันโรคด้วยนะครับแล้วก็สถาน หลักๆปัญหาที่เกษตรกรพบเจอในกลุ่มของโคนมก็คือปัญหาวัตถุดิบอาหารที่สูงราคาสูงแต่ว่าต้นทุน ในการในราคาน้ำนมเนี่ยยังเท่าเดิมทำให้เป็นปัญหาของเกษตรกร กลุ่มการเลี้ยงโคนมอยู่นะครับ สำหรับ กลุ่มโคเนื้อ โคเนื้อช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการเปิดด่านต่างๆแต่ว่าการส่งออกเนี่ยยังน้อยมากนะครับทำให้โคเนื้อในในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะและมีผลกับการดันราคาลงมาเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่ที่จะซื้อขายในกลุ่มของโคขุนน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย โลเนี่ยจะอยู่ในช่วง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับถ้าเป็นกลุ่มของโคเนื้อพื้นเมืองเนี่ยจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า บาทครับ
ภาคอีสานสถานการณ์ราคาอาหารวัตถุดิบณตอนนี้มีการปรับขึ้นโดยประมาณ หก บาท ราคาโคเนื้อมีชีวิต น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลกรัม ราคาอยู่ช่วง เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสอง บาท โดยสถานการณ์ในท้องตลาดโคเนื้อนั้นยังไม่หวือหวามากนัก ประเทศเพื่อนบ้านยังไม่มีการเข้ามารับโคจากประเทศบ้านเรา
ครับก็มาพบกับฮาวิอีกแล้วนะครับกับ รายงานข่าวราคาขายโคขุนนะครับประจำเขตภาคตะวันตกนะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงที่ขาค่อนข้างขาลงกับของวัวขุนนะครับซึ่งวัวขุนที่น้ำหนักประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลกรัมเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสองบาท นะครับ ในวัวที่ไม่ค่อยสวยหรือว่าวัวที่ดูแล้วไม่สมบูรณ์ดีนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปด บาท อันนี้ฮะ ก็ในช่วงนี้ราคาวัวมันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับ ครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของหน้าฝนนะครับยังไงก็ระวังเรื่องของสุขภาพของโคนะครับระวังเรื่องของพยาธิต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพยาธิภายนอกหรือว่าพยาธิเม็ดเลือดก็ตามนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพของวัวท่านด้วยครับก็ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณหนุ่มๆทั้งสี่ท่านมากๆนะคะ ที่มาอัปเดตราคาและสถานการณ์โคเนื้อของแต่ละพื้นที่ให้พวกเราฟังกัน ก็ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างมีข้อมูลที่เคลื่อนไหวกันอย่างเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่เชื่อว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน อยากให้ทุกท่านได้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลกันมาผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทาง VPG Channel ของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Follow Facebook เอ เอส พี Ruminant รวมถึง ไลน์ Official ของทาง เอ เอส พี Ruminant กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามข่าวสารดีๆจากทางเราค่ะ และวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ